สวัสดีครับ ผมณัฐพลนะครับ ไฟขายนะวันนี้พามาชมรถเจ้า CX-8 นะครับ รุ่น 2.5 เบนซินนะครับ คันนี้ราคารวมสีแล้ว 1,634,000 บาทนะครับ คันนี้สีนี้สีเทา Machine Grey นะครับ รถค่อนข้างรอนานนะครับ ใครอยากได้รถตัวนี้นะครับ หลุดจองนะครับคันนี้นะครับ รับรถได้เลยไม่ต้องรอนะครับ ใครไวใครได้นะครับ จองก่อนแอดไลน์ก่อนเดี๋ยวผมจะให้สิทธิ์คันนี้ก่อนนะครับ ใครสนใจนะครับอยากได้รถตัวนี้ CX-8 เบนซิน 2.5 รับรถได้เลยนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ผมย้ำนะครับไฟแนนซ์ผมวิ่งทั่วไทยนะครับใครไวใครได้นะครับจองซื้อสดหรือไฟแนนซ์นะครับไปจองก่อนผมให้สิทธิ์ก่อนนะครับ ยังไงเราไปชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะครับ ครับวันนี้ผมพามาชมรถ CX-8 นะครับรุ่น 2.5 SP นะครับคันนี้เป็นรถรุ่นที่หายากมากๆ คันนี้สีนี้นะครับหลุดจองนะครับคันนี้รอจริงๆนานมากนะครับหลายเดือนนะครับ2-3เดือนนะครับแต่นี่ผมมีรถคันนี้ให้นะครับเพิ่งลงนะครับเป็นรถหลุดจองนะครับราคาคันนี้นะครับ SP 1,634,000 บาท รวมค่าสีเทา Machine Grey เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับโปรเดียวกับงานมอเตอร์โชว์นะครับคันนี้ดอกเบี้ย 2.19%นะครับฟรี MUS นาน 5 ปีนะครับคันนี้ MUS คือฟรีบำรุงรักษานะครับรวมถึงค่าแรงนะครับฟรี 5 ปี รวมถึงการขยาย warranty ตัวรถนะครับนาน 5 ปีเหมือนกันนะครับตัวนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับรุ่น SP หายากมากนะครับสีนี้รอนานนะครับใครอยากได้รถคันนี้นะครับใครไวใครได้นะครับรับรถได้เลยนะครับสีเทา Machine Grey นะครับดูครับ ระบบ safety ไม่ต้องห่วงนะครับจัดเต็มตามสไตล์มาสด้านะเป็นรุ่น SP จริงนะเป็นตัวเริ่มต้นจริงแต่ออปชั่นจัดเต็มมีกล้องนะครับตัวนี้จะมีกล้องแบบ 360 องศาให้ด้วยรวมถึงตัว MRCC นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Stop and Go ด้วยนะครับเบรกอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ทั้งหมด 4 จุดนะครับ กระจังหน้าเป็นนี่ครับสีดำเป็น No Black สวยมากนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 SP นะครับ ตัวนี้ไม่มีซันรูฟนะครับนะครับ สีเทา Machine Grey นะครับผมให้ดูในที่สว่างๆนะค่อนข้างสวยมากนะล้อแม็กขอบ 19 นิ้วนะครับ ผมพาไปดูรอบๆรถนะครับ คันนี้มีกล้องนี่ครับ กล้อง 360 องศารวมถึงตัว Blind Spot นะครับ ระบบเตือนจุดอับสายตานะครับ ABSM รวมถึงตัว RCTA นะครับ ระบบเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังนะครับ รถสวยมากนะครับ รุ่น 2.5 SP นะครับ เป็นรถสวยที่หายากด้วยนะครับ รุ่นนี้หายากมากๆ ไฟหน้าไฟท้ายเป็น LED แบบปรับให้สูงต่ำอัตโนมัตินะครับ เซ็นเซอร์หน้าท้ายมีให้ทั้งหมด 4 จุดนะครับ ตัวนี้เป็นท่อคู่จริงช่วงล่างนะครับ นุ่มมากนะครับ ภายในเงียบสุดๆนะครับสำหรับรุ่น 7 ที่นั่งตัวนี้ย้ำนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 7 ที่นั่งนะครับ สีเทา Machine Grey โคตรสวยนะครับ ตัวนี้ผมพาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ รถยังใหม่อยู่เลยนะครับเพิ่งลงนะครับ เป็นรถที่หลุดจองนะครับ 7 ที่นั่งนะครับ ใครอกหักจากงานมอเตอร์โชว์นะครับ อยากรับรถคันนี้เลยนะครับ ไฟแนนซ์ผ่านแล้วหรือว่าซื้อสดนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ คันนี้ผมให้ก่อนนะครับ ใครจองก่อนผมให้ก่อนนะครับ คันนี้หายากด้วยนะครับ สีนี้ผมบอกได้เลยนะครับ ไม่สามารถรับรถได้เลยนะครับ ถ้าจองผ่าน Sky Booking นะครับ ยางอะไรอยู่ด้านใต้นะครับสำหรับตัว มียาง ขออนุญาตครับวันนี้ผมถ่ายคนเดียวนะครับ ก็เลย ลำบากนิดนึงครับ แถวที่ 3 นะครับ มีช่องต่อ USB พร้อมที่วางแก้วนะครับ แอร์เย็นทั่วถึงนะครับ แม้จะมีแอร์ตัวกลางตัวเดียวแต่เย็นมากๆนะครับ ตัวนี้ ผมพาไปดู 2 ที่นะครับ นี่ครับ รถใหม่มากนะครับ ยังคลุมตัวผ้าอยู่เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ รถสวยมากนะครับ รุ่นนี้ SP นะครับเดี๋ยวผมพาดูกุญแจของเขาให้ดูนะครับ นี่ครับกุญแจเป็นแบบสมัยใหม่นะครับสำหรับรถตัว CX-8 ตัวนี้นะครับ ผมพาไปดูรอบๆรถก่อนที่จะพาไปดูรีวิวข้างในรถนะครับ ดูตัวถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้จะรองรับน้ำมันสูงสุด E20 นะครับสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรนะครับ จะรองรับน้ำมันสูงสุด E20 ตัวนี้มีตัวครีบฉลามให้ด้วยนะครับ เป็นรุ่นเบนซินนะครับ 7 ที่นั่งนะครับ หายากมากรุ่นนี้ มีแอร์หลังมีอะไรให้ครบหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นรถใหม่นะครับ ผมยังไม่ได้เอาพลาสติกออก ผมให้ดูรอบๆรถก่อนนะครับ เราไปดูภายในนะครับ กระจกจะเป็นออโต้ทั้ง 4 บานนะครับรวมถึงเบาะจะเป็นไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ระบบ safety จัดเต็มนะครับสำหรับตัวนี้ตัวรุ่นปรับปรุงนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น SP แต่ได้ตัว Wireless Charge แบบไร้สายแล้วนะครับ หน้าจอจะรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะครับ สวยมากครับรถ CX-8 ตัวนี้เป็น SUV แท้นะครับ Airbag 6 ใบนะครับ นี่ครับเป็นตัว MRCC นะครับ ระบบ ควบคุมความเร็วนะครับ แปรผันนะครับ ตามคันหน้ารวมถึงตัวเลี้ยวตามคันหน้าด้วยนะออกตัวตามคันหน้านะครับคันนี้จะเป็นแบบ Stop and Go นะครับ Active Sense นะครับทั้งหมดนี่นะครับมีตัว Lane Keep ให้ด้วยนะครับ มีตัว ดึงรถให้อยู่ในเลนด้วยนะครับสำหรับตัว CX-8 รุ่นเบนซิน SP คันนี้นะครับ รถ CX-8 ตัวนี้สวยมากนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากได้รถ CX-8 ตัวนี้ราคา 1,634,000 บาทนะครับ โปรเดียวกับงานมอเตอร์โชว์นะครับ รับรถได้เลยนะครับ คันนี้ไม่ต้องรอนะครับ ใครไวใครได้นะครับ ผมให้ดูรอบๆรถนะครับ นี่ครับ ใครสนใจนะครับทักไลน์ผมได้ 24 ชั่วโมงตามลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะใครจองก่อนผมย้ำนะใครจองก่อนได้ก่อนนะซื้อสดไฟแนนซ์ผมให้สิทธิ์ก่อนนะครับ ซื้อสดหรือไฟแนนซ์ผมให้สิทธิ์เท่ากันนะครับโทษที ต่อให้ซื้อไฟแนนซ์จองก่อนก็ได้ก่อนนะครับนี่ครับ ยังไงใครสนใจนะครับ ทักไลน์ผมได้ 24 ชั่วโมงนะครับคันนี้ผมรีบทำไฟแนนซ์ให้เลยนะครับ วันเดียวรู้ผลนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องไฟแนนซ์นะครับ วิ่งทั่วไทยนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ใครไวใครได้นะผมย้ำนะครับ รุ่นเบนซิน 2.5 Exclusive นะครับ รถค่อนข้างรอนาน ใครอยากได้ SP ตัวนี้นะครับ รับรถได้เลยสีเทา Machine Grey สีนี้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ ยังไงก็ทักไลน์ผมได้นะครับ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ